3 สิ่งที่จะเกิดขึ้นเมื่อท่านทานวันละ1มื้อนะครับติดต่อกันทั้งสิ้น 30 วันครับ
One, two, three, come on!
สวัสดีครับผมหมอท็อปนะครับและนี่คือ Doctor Top Channel ครับรายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่อง 3 สิ่งที่จะเกิดขึ้นเมื่อท่านทานวันละ1มื้อนะครับติดต่อกันทั้งสิ้น 30 วันครับโอเคครับก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งขอบคุณครับสำหรับท่านที่มีเวลาน้อยผมขออนุญาตให้กระโดดไปที่3นาทีสุดท้ายครับผมสรุปไว้ให้เรียบร้อยแล้วส่วนท่านที่มีเวลาเราไปลุยพร้อมๆกันเลยครับ ต้องบอกงี้ฮะว่าการทานวันละมื้อเนี่ยนะครับฟังดูแล้วเป็นไงฮะโอ้โหน่าจะยากนะครับน่าจะยากแล้วก็แบบเฮ้ยมันจะมีประโยชน์เหรอวะทานวันละมื้อผมบอกเลยครับว่าถ้าท่านอยากมีชีวิตที่ยืนยาว ไม่อยากมีโรคภัยไข้เจ็บเยอะแยะนะครับทานวันละมื้อเนี่ยแหละครับช่วยท่านได้เดี๋ยวผมจะบอกว่ามีอะไรบ้างนะครับ3สิ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับสำคัญมากๆเลยแต่ก่อนไปครับผมจะบอกก่อนว่า ต้องมีคนที่ไม่ควรทานอ่ะ3กลุ่มคนที่ไม่ควรทานนะครับบอกไว้ก่อนเดี๋ยวจะไปทานเพราะมันไม่ได้เหมาะกับทุกคนนะครับ คนกลุ่มแรกที่ไม่ควรทานนะครับคือท่านผอมมากๆอยู่แล้วเช่น BMI ต่ำกว่า 18 อย่างเงี้ยผมไม่ค่อยแนะนำนะครับเพราะว่าการทาน One Meal a Day จะยิ่งทำให้ท่านผอมเร็วมากเข้าไปอีกนะครับ อันที่2ครับ ผู้ที่ตั้งครรภ์หรือว่าให้นมบุตรอย่างนี้ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะว่าเราต้องใช้พลังงานเยอะเนาะต้องเลี้ยงลูกเดี๋ยวจะเครียดนะครับไม่ดีนะครับทำอะไรนะครับอย่าให้เครียดมีชีวิตมีความสุขนะครับถ้าท่านลดน้ำหนักหรือว่าท่านคุมอาหารแล้วท่านเครียดหรือมันทำยากเกินไปจนทำให้ชีวิตมันแย่นะครับผมบอกเลยว่าวิธีนั้นเนี่ยถ้าเป็นผมผมไม่เลือกนะครับ อันต่อมาครับข้อที่3นะครับกลุ่มคนที่3ที่ผมไม่แนะนำให้ทำ One Meal a Day นะครับนั่นก็คือเด็กนะครับเช่นพวกอายุยังไม่ถึง15ไม่ถึง18อย่างเงี้ยผมไม่ค่อยแนะนำนะครับเพราะว่าร่างกายยังต้องการการเจริญเติบโตอยู่นะครับไอ้บางคนบอกว่าเฮ้ยอย่างนั้นอายุเยอะๆมันก็ไม่ดีสิมันไม่เกี่ยวกันครับเด็กกับผู้ใหญ่ มันแยกจากกันนะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดต่ำกว่า18ไม่แนะนำแต่เกิน18ไปแล้วโอเคนะครับคราวนี้มาดูกันครับว่า3สิ่งที่จะเกิดขึ้นเมื่อท่านทานวันละ1มื้อติดต่อกันทั้งสิ้น30วันนะครับถามว่าทำไมต้อง30วันเพราะว่างี้ฮะถ้าเกิดท่านทานติดต่อกัน21วันเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำอะไรก็ตามนะครับติดต่อกัน21วันขึ้นไปนะครับจนถึง30วันเนี่ยมันจะเริ่มกลายเป็นนิสัยครับเป็นลักษณะนิสัยที่ยอดเยี่ยมและจะทำให้ท่านมีชีวิตที่ยอดเยี่ยมไปตลอดชีวิตนั่นเองผมจึงแนะนำให้ท่านทำอย่างน้อยนะครับ21วันขึ้นไปและถ้าให้ดีก็คือประมาณ30วันนั่นเองนะครับ คืองี้ฮะการทาน One Meal a Day เนี่ยถือว่าเป็นการทานสลับหยุดทานหรือ intermittent fasting แบบหนึ่งนะครับก็คือทานวันละ1มื้อนะครับและในช่วงที่ไม่ทานนะครับหรือในช่วงที่เขาเรียกว่า fasting นั้นเนี่ย เราก็จะทานแค่น้ำเปล่านะครับกาแฟร้อนกาแฟเย็นที่ไม่เติมน้ำตาลนะครับชาเขียวร้อนชาเขียวเย็นชาดำชาอะไรก็ตามที่ไม่มีแคลอรี่นะครับแต่ส่วนพวกใส่สารทดแทนความหวานเนี่ยถ้าเป็นส่วนตัวผมไม่แนะนำเลยนะครับแม้จะไม่กระตุ้นอินซูลินก็ตามเพื่อเอา safe safe อ่ะเอาชัวร์ๆเราก็ไม่เห็นจะต้องไปกินนะครับผมก็ไม่ได้แนะนำนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับการทำ OMAD One Meal a Day หรือทานวันละมื้อเนี่ยนะครับถือเป็นการดูแลสุขภาพยอดเยี่ยมนะครับบอกเลยนะครับซึ่งผมทำเป็นประจำใช้คำนี้ก็ทำแบบเรื่อยๆไม่ได้ทำทุกวันแล้วนะครับเดี๋ยวจะอธิบายว่าใครควรที่จะทำทุกวันแล้วก็ใครไม่จำเป็นที่จะต้องทำทุกวันด้วยนะครับโอเค ข้อแรกเลยที่จะเกิดขึ้นนะครับนั่นก็คือความหิวของท่านจะลดลงบางคนฟังเฮ้ยมั่วเปล่าหมอ เพราะอะไรเพราะว่าเฮ้ยเวลาเรากินวันละมื้อเราจะต้องหิวถูกต้องป่ะมันแบบเราเคยกินมา3มื้อ4มื้อ5มื้อ6มื้อประมาณนี้เพราะเราเคยได้ยินว่ามันดีอะเนาะเพราะเขาอยากขายของเรากินเยอะๆไงเขาก็บอกว่ากินหลายๆมื้อดีอะให้กินวันละมื้อเขาก็ขายขาดทุนเขาคงไม่อยากมาบอกท่านหรอกให้กินวันละมื้อพอใช่ไหมก็ต้องกินเยอะๆนะเขาถึงขายแล้วจะรวยนะครับคราวนี้เนี่ย ถามว่า ท่านจะหิวไหมผมบอกเลยหิว3วันแรก3วันแรกท่านจะหิวแน่นอนนะครับถ้าเกิดท่านไม่เคยทำ intermittent fasting มาก่อนเนี่ยโดยส่วนตัวเนี่ยผมจะไม่แนะนำให้ท่านกระโดดเข้าไปทำ one meal a day เลยนะครับเหมือนนักเรียนในคลาส Metabolic Flexibility Master Class ที่ผมดูแลอยู่ตอนนี้ส่วนใหญ่จะให้ทำ one meal a day เนี่ยประมาณสัปดาห์ที่3นะครับสัปดาห์ที่1สัปดาห์ที่2เนี่ยยังไม่ให้ทำนะครับอาจจะเริ่มต้นแบบ12/12อะไรอย่างเงี้ยไปก่อนแล้วก็สักพักหนึ่งดีขึ้นก็ค่อยทำที่สัปดาห์ที่3นั่นเองนะครับมันก็จะมีรายละเอียดอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดใครกระโดดเข้ามาทำเลยนะครับก็ต้องบอกเลยว่า3วันแรกมันหิวแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันที่4เนี่ยอาการหิวจะเริ่มลดลงเพราะอะไรครับเพราะว่าความหิวนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย มันเกิดจากลักษณะนิสัยครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านนะครับทานอาหาร3มื้อนะครับร่างกายสมองของเราเนี่ยนะครับตัวสมองของเราเนี่ยก็จะหลั่งสารออกมานะครับ ฮอร์โมนก็จะปล่อยออกมาไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนหิวฮอร์โมนอิ่มนะครับฮอร์โมนต่างๆเนี่ยจะหลั่งออกมาให้ตรงกับเวลาที่ท่านอยากทานอาหารเลยที่ท่านทานเป็นประจำเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านก็จะได้ยินเสียงท้องร้องเช้ากลางวันเย็นเลยนะครับถ้าท่านทาน3มื้อแต่ถ้าท่านทาน2มื้อนะครับร่างกายก็จะหิวตอนท่านทาน2มื้ออย่างผมทาน2มื้อมาเป็นปีแล้วหลายปีแล้วก็จะหิวตอน 10 โมงเช้ากับ 6 โมงเย็นเป็นต้นนะครับแต่ถ้าเกิดบางท่านเนี่ยทาน one meal a day ตลอดเลยเขาก็จะหิวแค่ครั้งเดียวเป็นต้นนะครับแต่ต้องเลือกอาหารให้ถูกต้องและอาหารที่จะทำให้ท่านแบบ happy มากๆเลยก็คืออาหารกลุ่ม ketogenic diet และ low carb diet นั่นเองนะครับเพราะว่าจะทำให้ท่านเนี่ยน้ำตาลในเลือดเนี่ยไม่สวิงพอน้ำตาลเราไม่สวิงเราจะไม่หิวนะครับผมบอกเลยครับบอกว่าที่ท่านหิวกันส่วนใหญ่เนี่ยเพราะท่านทานอาหารไม่ถูกต้องครับถ้าท่านทานอาหารถูกต้องเนี่ยท่านจะไม่หิวเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ที่เรายิ่งทานอาหารผิด โดยเฉพาะอาหารน้ำตาลสูง แป้งสูงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าวขนมปังขนมหวาน processed food ต่างๆ แบบนี้เราจะหิวบ่อยนะครับ แต่ถ้าทาน low carb diet ketogenic diet เราจะไม่ค่อยหิว รวมทั้งกับการทำ one meal a day เนี่ยจะทำให้น้ำตาลในเลือดของเราคงที่นะครับ รวมทั้งกับทำให้ฮีโมโกลบิน A1C ของเรานะครับฮีโมโกลบิน A1C เนี่ยไว้ดูผู้ป่วยเบาหวานว่าเฮ้ยค่าน้ำตาลในเลือดเป็นยังไง เบาหวานเป็นยังไงนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ต่ำกว่า 5.5 นะถือว่าดีมากๆเลยนะครับ มีนักเรียนในคลาสนะครับMetabolic Flexibility เนี่ยเข้าคลาสมาสักประมาณ 1-2 เดือน ใช่ ตอนแรกนะครับ ค่าฮีโมโกลบิน A1C 8 8 นี่คือแบบ โอ้โหกุมหัวตึบเลยนะครับ พอผ่านมาสักพักหนึ่งนะครับ เริ่มมาทำ intermittent fasting นะครับ ไม่ว่าจะ 12/12 16/8 18/6 20/4 มาเรื่อยๆ ตาม step ที่ผมสอนไปเนี่ย ตอนนี้ครับฮีโมโกลบิน A1C เหลือ 5.5 โอ้โห สุดยอดมากๆ เพราะนั้นเนี่ยแทบจะเรียกได้ว่าหายจากเบาหวานเลย แต่ผมต้องบอกงี้ฮะ ผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานนะครับ ถ้าจะทำ intermittent fasting แล้วไม่มีแพทย์คอยดูแล ผมแนะนำให้เริ่มที่ 12/12 ก่อน แล้วค่อยขยับไป 14/10 16/8 อย่ากระโดดมาทำ one meal a day ก่อนนะครับ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวน้ำตาลตกนะครับ เพราะนั้นแล้วเนี่ยถ้าจะทำ one meal a day ควรมีคนดูแล อย่าฮึกเหิมไปทำเองนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่มีคนดูแลให้เริ่มที่ง่ายๆ 12/12 16/8 แบบนี้เป็นต้นนะครับ โอเคครับ มาดูกันต่อครับ ข้อที่ 2 ที่จะเกิดขึ้นก็คือ ร่างกายของท่านจะเผาไขมันตลอด 24 ชั่วโมงครับโห อันนี้สุดยอดมากครับ คืออย่างนี้ฮะ เวลาที่เราทานอาหารเข้าไป ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะ ท่านจะหลบคาร์โบไฮเดรตเท่าไหร่ก็ตามเนี่ย มันก็จะมีพวกแป้งและน้ำตาลเข้าไปอยู่ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมูเห็ดเป็ดไก่ผักอะไรก็ตามนะครับ จะมีคาร์โบไฮเดรตอยู่แล้ว และสุดท้ายมันจะกลายเป็นน้ำตาล ถูกต้องไหมครับ ซึ่งร่างกายของเราเนี่ยเขาจะเผาผลาญน้ำตาลเป็นอันดับแรกเมื่อมีเข้าไปในร่างกาย ดังนั้นเนี่ยถ้าท่านทานอาหารเข้าไปปุ๊บเนี่ยร่างกายจะเปิดสวิตช์การเผาผลาญคาร์โบไฮเดรตแป้งและน้ำตาลก่อน เพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดท่านทานอาหาร 3 มื้อทุก ๆ 4 ชั่วโมง แปลว่าขณะที่ร่างกายของท่านเริ่มจะเผาผลาญไขมันนะครับ ท่านกินเข้าไปใหม่ปุ๊บร่างกายก็เลิกเผาไขมัน ไปเผาน้ำตาลแทน แต่ถ้าท่านกินวันละมื้อนะครับ ท่านกินไปปุ๊บร่างกายจะใช้เวลาการเผาผลาญคาร์โบไฮเดรตหรือแป้งและน้ำตาลเนี่ยประมาณ 4 ชั่วโมง ดังนั้นเนี่ยพอเขาเผาเสร็จ 4 ชั่วโมงปุ๊บหลังจากนั้นเนี่ยร่างกายของท่านประมาณ 20 ชั่วโมงเนี่ยจะเผาแต่ไขมันล้วนๆนะครับ แล้วไขมันที่ไหนบ้างอะไม่ว่าจะเป็นรอบเอว ไม่ว่าจะเป็นตับ ไม่ว่าจะเป็นหลอดเลือด ไม่ว่าจะเป็นส่วนต่างๆ ที่โดยปกติแล้วเนี่ยเราลดยากมากๆเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่ทำ OMAD หรือ One Meal a Day ทานอาหารวันละมื้อเนี่ยมันสามารถที่จะลดไขมันแบบนี้ได้ครับ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านสามารถลดไขมันที่ตับได้ ที่หลอดเลือดหัวใจได้ หลอดเลือดไตได้ โอ้โห มันจะสุดยอดขนาดไหนครับ ท่านแทบจะต้องเขาเรียกว่าเลิกกินยาแบบไปเลยอ่ะเพราะว่าโรคต่างๆมันหายไปหมดนะครับ นั่นก็คืออย่างที่ 2 ที่จะเกิดขึ้นนั่นก็คือร่างกายของท่านจะเผาไขมันตลอด 24 ชั่วโมงเลยครับ ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับ มาต่อกันที่ข้อที่ 3 ครับ นั่นคือเซลล์ในร่างกายของท่านจะแข็งแรงขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงขึ้น และการอักเสบของเซลล์ที่ลดลง ถามว่าเพราะอะไรครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านทำ intermittent fasting นะครับ ตั้งแต่ 18/6 ขึ้นไปนะครับ หรือ one meal a day เนี่ยก็คือ 20/4 บ้าง 24/0 บ้างอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะทำให้ร่างกายของท่านนั้นเนี่ยเกิดภาวะที่ชื่อว่า autophagy การกลืนกินเซลล์เก่านั่นเอง การกลืนกินเซลล์ที่ไม่ดีนั่นเองนะครับ ต้องบอกงี้ฮะ มันเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อมากๆนะครับว่าใน 1 ปีเนี่ยท่านนับไปเลย 365 วัน จากวันนี้ไป 365 วันนะครับ เซลล์ในร่างกายของท่านเนี่ยจะเป็นเซลล์ใหม่เอี่ยมเลย 90% นะครับ เป็นเซลล์เก่าหรือเซลล์เดิมเพียงแค่ 10%เท่านั้น แล้วท่านอยากได้ไอ้ 90% เนี้ยเป็นเซลล์ดีๆ หรือเซลล์แย่ๆ ภาวะ autophagy เนี่ยมันเป็นภาวะกลืนกินเซลล์เก่าที่ไม่ดี และสร้างเซลล์ใหม่ที่สมบูรณ์ขึ้นมานะครับ เพราะนั้นแล้วเนี่ยถ้าท่านทาน one meal a day หรือทำ IF ตลอดเนี่ยนะครับ อย่างน้อยนะครับ 16/8 บ้าง 20/4 บ้างนะครับ OMAD บ้างนะครับ แบบนี้ครับผมบอกเลยครับว่า 90% ของเซลล์ใหม่ที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยจะมีภูมิคุ้มกันที่ยอดเยี่ยม จะมีการอักเสบที่ต่ำมาก จะเสี่ยงมะเร็งน้อยมาก และจะแข็งแรงมากๆนะครับ ผมบอกเลยครับว่ามันสุดยอดและยอดเยี่ยมจริงๆ เห็นไหมครับ และนี่ก็คือ 3 อย่างครับที่จะเกิดขึ้นเมื่อท่านทานวันละ 1 มื้อติดต่อกัน 30 วันนะครับ ขอทวนนิดนึง ข้อแรกคือความหิวจะลดลง ข้อ2นะครับ ร่างกายจะเผาผลาญไขมัน 24 ชั่วโมง ข้อ3นะครับ เซลล์ในร่างกายจะแข็งแรงขึ้นนะครับ และผมแถมให้ตรงนี้นะครับ ใครที่ควรทำบ้างนะครับ มีอยู่ 3 กลุ่มใหญ่ๆ 1 คือคนที่มีน้ำหนักนิ่งนะครับ ก็คือง่ายๆว่าลดน้ำหนักมาเยอะๆแล้วถึงทางตัน ลองทำ One Meal a Day ดูนะครับ ข้อที่2นะครับ ไม่อยากทานยาตลอดชีวิต อยากลดโรคเรื้อรัง ไม่ว่าจะเป็น ความดันสูง ไขมันในหลอดเลือดนะครับ เบาหวานนะครับ One Meal a Day ช่วยท่านได้ แต่ควรจะมีแพทย์ช่วยดูแลนะครับ ข้อที่3นะครับ อยากมีอายุยืนยาวนะครับ ลดเสี่ยงมะเร็งแบบนี้ช่วยท่านได้นะครับ ลองดูนะครับ ทาน One Meal a Day ชีวิตท่านจะเปลี่ยนไปนั่นเองครับ คราวนี้ครับผมขออนุญาตสรุปนะครับ 3 สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับ เมื่อท่านทานอาหารวันละ 1 มื้อติดต่อกันทั้งสิ้น 30 วันนะครับ ถามว่าทำไมต้อง 30 วัน เพราะเมื่อไหร่ก็ตามครับ ท่านทำสิ่งใดนะครับ ตั้งแต่ 21 วันขึ้นไปจนถึงประมาณ 30 วันเนี่ยนะครับ ท่านจะทำมันเป็นนิสัย เมื่ออะไรก็ตามที่เป็นสิ่งที่ดีแล้วเป็นนิสัยนะครับ ก็จะทำให้ร่างกายของท่านนั้นเปลี่ยนแปลงไปอย่างคาดไม่ถึงนั่นเองครับ คราวนี้การทานอาหารวันละมื้อเนี่ยผมบอกเลยครับเป็นสิ่งที่ทำให้ท่านสุขภาพดีสุดๆครับ เพราะอะไรครับ การทานวันละมื้อหรือที่เรียกว่า One Meal a Day เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการทำ intermittent fasting การทานสลับหยุดทานนั่นเอง ซึ่งมีการวิจัยรองรับมากมายว่ามันทำให้สุขภาพดีขึ้นแบบสุดๆครับ โอเคครับ แล้วมาดูกันครับว่าข้อแรกที่จะเกิดขึ้นคืออะไรนะครับ นั่นก็คือท่านจะหิวน้อยลง ทานจุบจิบน้อยลง น้ำตาลในเลือดคงที่นะครับบางคนบอกเฮ้ยมั่วหรือเปล่าหมอ กินวันละมื้อมันต้องหิวมากขึ้นดี ต้องบอกงี้ฮะบอกว่าในช่วง 3 วันแรกผมบอกเลยยังไงท่านต้องหิวมากขึ้น เพราะท่านไม่เคยทำมาก่อนไง แต่ถ้าท่านเคยทำมาก่อน เช่นทำ IF 12/12 หรือ 16/8 หรือ 18/6 อะไรแบบนี้นะครับ คล้ายๆนักเรียนในกลุ่ม MFM Metabolic Flexibility Master Class ของผมอะที่จะให้ทำทีละนิดทีละนิด แล้วไปทำ one meal a day ตอนสัปดาห์ที่ 3 ประมาณนี้เป็นต้น แบบนี้จะไม่หิวจะง่ายนะครับ แต่ถ้าเกิดใครมาถึงกระโดดลุยเลยทำ one meal a day เลยนะครับ ก็จะหิว 3 วันแรกแต่วันที่ 4 จะดีขึ้นไม่ต้องห่วงนะครับ และถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านทาน low carb diet ketogenic diet ร่วมด้วย แบบนี้จะหิวน้อยครับ เพราะน้ำตาลในเลือดของท่านจะสวิงไม่มากนะครับ สุดท้ายครับฮีโมโกลบิน A1C ซึ่งเป็นตัวบ่งบอกว่าภาวะเบาหวานเนี่ยท่านเป็นหรือไม่เป็นแย่หรือไม่แย่เนี่ยจะต่ำลงนะครับ มีนักเรียนในคลาสท่านหนึ่งนะครับ ตอนก่อนเข้าฮีโมโกลบิน A1C 8 น้ำตาลในเลือดนี่เยอะมากเลือดนี่หวานเจี๊ยบเลยนะครับ แต่ผ่านไปประมาณสักเดือนครึ่งนะเดือนครึ่งเนี่ยนะครับ ตอนนี้ฮีโมโกลบิน A1C ครับ 5.5 แทบจะเรียกได้ว่า โอ้โห เหมือนคนปกติอ่ะ นี่คือค่าฮีโมโกลบิน A1C ที่แทบจะเรียกได้ว่าปกตินั่นเองนะครับ แต่ต้องบอกงี้ฮะ ผู้ป่วยเบาหวานนะครับ จะทำ OMAD หรือ One Meal a Day ควรมีแพทย์ดูแลอย่าทำเองนะครับ ถ้าทำเองก็แนะนำให้ IF 12/12 14/10 16/8 เป็นเบื้องต้นก่อนนะครับ ถ้าเกิดทำ One Meal a Day บางทีน้ำตาลตกถ้าไม่มีคนดูแลนะครับ เพราะฉะนั้นอันตรายระมัดระวังนะครับทำอะไรต้องมีความรู้อย่ามั่วนะครับ โอเค ข้อที่2นะครับ ร่างกายท่านจะเผาไขมันตลอด 24 ชั่วโมง ถามว่าเพราะอะไรครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านทานบ่อยมื้อเขาเรียกทานวันหนึ่ง3มื้อ4มื้อ5มื้อเนี่ย อาหารเข้าปากปุ๊บร่างกายนี่หยุดเผาไขมันทันทีนะครับ แล้วเวลาอาหารเข้าปากไปเนี่ยเขาจะใช้เวลาการเผาผลาญน้ำตาลทั้งหมดที่กินเข้าไปเนี่ยประมาณ 4 ชั่วโมง ไม่ว่าท่านจะกินมากกินน้อยเท่าไหร่เนี่ยประมาณ 4-6 ชั่วโมง ต้องเผา มันจะไม่เผาไขมันเลยช่วงนี้ เพราะนั้นเนี่ยถ้าวันหนึ่งท่านกิน 3 มื้อนะครับ โอกาสที่ร่างกายจะเผาผลาญไขมันน้อยมาก น้อยมากนะครับ แต่ถ้าท่านทานวันละ 2 มื้อนะครับ การเผาผลาญไขมันก็จะมากขึ้น และถ้าท่านทานวันละมื้อเนี่ยนะครับ ใน 24 ชั่วโมงนะครับ ท่านจะเผาผลาญไขมันมากกว่า 20 ชั่วโมงเต็มๆนะครับ ซึ่งไขมันที่เผาเนี่ยไม่ใช่แค่รอบเอวของท่านนะครับ มันจะไปเผาไขมันที่ตับ มันจะไปเผาไขมันที่หลอดเลือดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงสมอง เลี้ยงหัวใจ เลี้ยงไต เพราะฉะนั้นโรคหัวใจ โรคไต โรคตับเนี่ยจะลดลงอย่างคาดไม่ถึง รวมทั้งท่านแบบหุ่นดีแบบสุดๆนั่นเองครับ มาต่อกันที่อย่างที่ 3 ที่จะเกิดขึ้นนะครับ นั่นคือเซลล์ในร่างกายท่านแข็งแรงขึ้นครับ ภูมิคุ้มกันของเซลล์จะยอดเยี่ยมยิ่งขึ้นนะครับ การอักเสบของเซลล์จะลดลงต่ำลง ผมบอกเลยว่าเหลือเชื่อมากๆ เพราะอะไร ท่านทราบไหมครับว่าใน 1 ปีที่ผ่านไปเนี่ยนะครับ 365 วันนะครับ เซลล์ของร่างกายเรานะฮะ เปลี่ยนไปทั้งหมด 90% นะครับ และไอเซลล์ที่เปลี่ยนมาใหม่เนี่ยนะครับ ท่านอยากให้มันเป็นเซลล์ที่ดีหรือเซลล์ที่แย่ล่ะ ถ้าท่านอยากให้มันเป็นเซลล์ที่ดีเนี่ย ร่างกายควรจะเกิดภาวะที่เรียกว่า autophagy คือกลืนกินเซลล์เก่าสร้างเซลล์ใหม่ ซึ่งเมื่อไหร่ล่ะร่างกายจะเกิดภาวะ autophagy ก็เมื่อท่านทำ IF นะครับตั้งแต่ 16/8 ขึ้นไป และถ้ามันจะเกิดขึ้นเยอะๆเลย ก็คือทำ one meal a day นี่แหละครับ ก็คือทานวันละมื้อนั่นเองนะครับ ซึ่งเซลล์ที่เกิดใหม่ 90% เนี้ยภายใน 1 ปีเนี่ยจะมีภูมิคุ้มกันที่ดีขึ้นมาก จะมีการอักเสบที่ต่ำมากนะครับ แข็งแรงมากๆ ลดเสี่ยงมะเร็งมากๆนะครับทำให้ท่านมีชีวิตยืนยาวนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านอยากมีชีวิตยืนยาวนะครับ ลดเสี่ยงโรคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเบาหวาน ความดัน ไขมันหลอดเลือดนะครับ ท่านอยากหุ่นดี ร่างกายเผาผลาญไขมันตลอด 24 ชั่วโมง ผมแนะนำครับ One Meal a Day ติดกัน 30 วัน ลองดูครับ ชีวิตท่านจะเปลี่ยนไปครับ โอเคครับ ก่อนไปครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งขอบคุณครับ บ๊ายบาย